สบายดีพี่น้อง สวัสดียามแลงๆ ครับ สวัสดีครับ ป้านี่เห่า เห่าให้ยัง เราเบิ่งเห็นตั้งแต่น้องเนื้อยังน้อยๆ จนใหญ่แหละ หามา มาเอาขนมมกแล้ว เอาขนมมกกันไว้ เร็ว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  เร็ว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  แล้วพาน้องลมซะ เอาขนมมก ไปขี่สไลเดอร์กับยาเทนไป ไป ไปทำจะไปบ่ ไปบ่ลูก เอาขนมมกไป
ขึ้น
น้องตกเด้อ
นั่ง
<coughs> ไปกับยาเทนบ่ ไป ไป ดึง ดึง มันรู้เขาว่าเทนน่ะขี่อ้อมเทียงเดียวนี่นะ ขี่รถนั่น ของรถมา 20 บาท มันซื้อยังก่อนนี่นะ
ดีโด
ดีเด้อ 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 มาเร็วเร็ว ดีเด้อ มาเร็ว <coughs> เพิ่นบ่อยู่ ยายจ้อย ขนมมกกับอันข้าวต้มมาฝาก อันว่าสิเอาอันข้าวปุ้นเพราะว่าเบิด คันว่ามื้ออื่นพุ้นแหละ ตัวที่เขาเขตกินเนี่ย ย่างไปปากซอง ก็มาว่าสิมาให้ยายจ้อยงัดแหน่ว่ะ ว่าเบิดก่อน จ๊ะ อะจ๊ะ งามมื้ออื่นก็ไปเด้อ ไปเด้อ กับแม่น้ำเด้อ ไปบ่ ไปบ่
สิเฮามาฮอดจักโมง
มามื้ออื่นบ่
พี่น้อง แต่เช้าๆ รถแต่เช้า
เออ ทันบุญนี่ดอก
แม่น ทันอยู่ ออกแต่เช้ากันฮอดไวอยู่
ตก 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 ตก
ไปเถอะจ้า ไปลุง
เออ ฮู้จัก
หากันแล้วบ่ คือจังได๋
อัน ตอนนี้ก็จะ เขากำลังลวกเห็ดลวกหยังไว้ยำมันเนี่ย
มียำอีก ฮะ มื้ออื่นเข้าเมือบ่ลูก
ไงบ่ ไงบ่ ตึง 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 ตึง
บ่เก็บมา มาไว้สิได้เมืออยู่
เออ
อยู่แม่ขึ้น
ตึง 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 ตึง
เขาเมือมาตักตอนแลง
เออ มึงพาเรามามึง
มันซื่น
ตึง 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 หาม ตึง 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 เออ เพิ่นน่ะ สายตีเพิ่น ตึง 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 ตึง
ถ้าบ่มีบักฮำนี่แฮงกะเหงา
เออ
คือมีเด็กน้อยได้ยิ้มได้หัว
เออ
ยังไข่ได้
ตึง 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 เพิ่นดีใจ ตึง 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 ตึง
ยังใส่ชุดเก่ามาอยู่
โอ้ มันฮ้อนแล้วมันหนาวจะบ่อาบน้ำนะ
อันนี้ใส่อันนั้นก็ได้บ่เนี่ย
หึ
ใส่แต่ทาวิน
อย่างนี้
เออ
เออแล้วแต่เป็นหยัง
เนาะเราแต่เราอยาก
กำลังอันลวกเห็ดลวกตีนไก่ว่าใส่ยำ ตามที่แซ่บ
ทำสิแซ่บ
อืม
เนาะ
<coughs>
เห็นอันหลายคนซอยก็โอ้ยเฮาเห็นก็ดีใจเลยเฮานะ
ป้าทุกคน คนน่ะก็โดะมื้อนี้นะ
เออแล้วดีใจนะบอกโอ้ยมี
อืม
ยังแล้วก็ยังว่าเราเมื่อยแห้งมื้อ
อืม
เราก็เลยบ่ได้ไป
มันเป็นหยังคนซอยหลาย
เห็นคนซอย
มาว่าสำบุญน้อย
ฮะ
สำเอาบุญน้อย
เนาะ
คนซอย
เถอะจะว่าเบิด
เพราะว่าย่างออกจากบ้านประมาณ6 โมงกว่ากับ7 โมงไปหาพี่น้อยอยู่หมุกพวก
มาจากไทยนะ
อืม
เลย
เห็ดไม้ขาวไป กลับมากับเกือบเที่ยงอะ มาคนก็เต็มเห็ดหลายคนหลายเห็ดเนาะ
เลยพี่น้องทางไทยมากันจักคนสิมา
ผู้เดียวมีแต่พี่น้อยผู้เดียว
เลย
ก็ดีใจนะพี่น้องลูกหลานมาซอยเวียก
แม่น
ผู้ห่อกระต้มก็ห่อผู้ซับบังหุงก็ซับผู้ห่อขนมมกก็ห่อ
ป้า
อืม
ดีเนาะ
ซอยกันหลาย
เป็นบุญเนาะ
เป็นบุญของอีพ่ออีแม่และ
ลูกหลานซอย
ลูกหลานญาติพี่น้อง
แม่น
ตึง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 จะตึงจะ
ว่าเดี๋ยวสิเมื่อซอย
อ้ายคนห่างเนาะไอ้คนห่างเว้ย
หลายคนซอยก็โอ้ยโล่งแน่ว่ะนั่น
อืม
หลายคนมือนี่แห้งสิร้ายเนาะพี่น้อง
อืมมืออื่นมืองาน มือนี้มือเตรียม งานเมื่อนะฮะมืออื่นเด้อฮะเมื่อละมืออื่นเด้อมาขี่ไรเดอร์เด้อ
น้องลีก็เมื่อเฮ้ย
ซอยสืบซอยยัง
เริ่มเรื่องละมาแล้ว
มืออื่น ประมาณบ่ายบ่าย
เพราะว่าท่านบอกหาเขานึกว่ามามื้อนี้
นั่งมืออื่น
เต็มวงบ่จัดเต็ม
เต็มวง33 ล้านพี่น้องกันมอลำเรื่องก็ได้ ก็เป็นเงินบาทก็53,000
33 ล้านเนาะ
อืม
มัดจำไปแล้วเนาะ
บ่ได้มัดเลย
อันนี้นะ
มีแต่เสียเอกระดาษเขา
อ๋อ
อืม
เข้าใจ เมื่อเรื่องบ่หามมื้อแรงมื้อ
มือมันมองเรื่องนะฮะ <coughs> เขาไว้หน้าไอ้เทนไอ้เอือมินน่ะผู้ขี่เอาฮอดกกตาลบ่ได้ทางออกเทียงจะดำผู้
โห
เป็นรถอันนั้นเด้
รถซิ่ง
ไอ้รถสิ่ง20 บาทนะ
เออ
ตะกี้นะขี่ทั้งเฮือนนั่นขางทั้งเนื้อมันขางเหล้า
โดย
มันให้ยานรถใหญ่มาจอดเขาเลยย้ายไปลงข้างหลุมเลย
อืม
ก็จะมีผู้บ่าววัยรุ่นมานั่งเฝ้าเด็กหน่อยเนาะยังมาขี่เตลิดเปิด
บ่แม่นอันคือนางไก่เซาจ่อยนะบ่
เออพวกแม่ย่าวน่ะบ่แล้วอันนี้ ที่สามคนซาจอยมาเลยลูกพวกพนักงานดอก
อ๋อ
อุ้ยผู้บ่าวนั่นคือหล่อแท้ว่าซั่นอีจอย ก็เอาไปเสียบกับเขาอีก น้องเนยมึงว่าติขี่บ่นี่นะ
บ่ได้เมือ มันอยู่กันก่อน มันบ่หลายคน มีพ่อใหญ่อ้อยแล้วมานอนนำ พ่อใหญ่อ้อยมานอนนะ
<laughs>
แล้วก็นอนแล้วเมื่อคืน แล้วก็มานอนกับหลานแล้ว
เออ
น้องดีกับแฟน
ป้าใหญ่ก็สิออกมาคือกันมื้อน่ะ
เพิ่นเมือแล้ว เพิ่นเข้าเมือแล้ว
ไปนอนเด้อเจ้าว่า แต่ป้านอนทางหน้ากะ ทางหน้าจานสินอนพุ่นมื้อนี้ ก็ย่านแบบว่า ตื่นมากับช่วงตี 1 ตี 2 อะ เตรียมเนาะ
น้ำเนาะ น้ำเตรียม
แต่ว่าอันทางน้าห้อยปังน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมานอนพี้ตอนบ่ายโมงเลยสิเข้าเมือ
เริ่มเฮ็ดตั้งแต่บ่ายโมง
มันเป็นมื้อวันศีลใหญ่แล้ว เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้ มีแต่ซื้อกินอย่างเดียว เอ๊ะ เอ๊ะ
มีว่าจะโต
สอง
ตัวใหญ่อยู่
เกือบ 12,000 13,000
ว่าอยู่ดอกมันหลายอย่าง
มียำ มีทอดปลา
มีข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นนี่
เด้อ ยำ ข้าวปุ้น
ปลา
ทอดปลา
ซี้นงัวแล้ว
สี่อย่าง น้ำส้มน้ำหวานอีกบ่
กิน
กินพี่น้อง เฮาได้กิน พ่อแม่เฮาก็ได้กิน กินส่ำนั้นเนาะ
มื้อนี่นะ น้ำแข็งน่ะ 16 สอบ
เขามาส่งอยู่
บ่ ไปเอาเอง
เออ บ่มาส่ง
ย่าไปซื้อมาตั้งแต่น่ะหกสอบ บัดนี้ไปเอาเองนี่ก็ 10 สอบ ทั้งน้ำบด ทั้งน้ำหลอด พอแป๊บเดียวนะ เพราะว่ามันฮ้อน
อยากเบิด
ทางนี้
สั่งใหม่
ยังไม่เอาเองมื้อน่ะ
ให้เป็นนี่รถ
ซินไปสองเที่ยวมื้อนี้นะ เราเลยก็ไปหาบหญ้านำอยู่นะหวา
ขึ้นมาแล้วเนาะ
ขึ้นมาแล้วหญ้า
กับพี่น้องกันได้ค่ะ ทางครัวน้องดี
พี่น้องบ่ <coughs> อ้าว
พี่น้องส่วนพี่น้อง น้องดีก็เป็นพี่น้องทางนี้
อิหยังเขาตาด่ะ ไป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  เมื่อกี้นี่นะ อิหยังเส้น ไป ไป ไป
เอามา มาป้อนข้าวต้มมา
พ่อมึงนู่นจะบอกได้บ่เจออันบ่สู้ก็สวยสู้อีกแล้ว
สุกแล้ว
มัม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 
เอ้ย ข้าวต้มน่ากิน
มัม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  นี่แหละ เอาปาก เอาปาก ยิ้มหวานก่อน
แม่บอกบ่สู้เป็นคนของใบตอง
เออ
คนหลายเด้
คนหลาย ผู้ห่ออยู่หน้าบ้าน ผู้เย็บกันหมักเบ่ง โอ้ย คนอีหลีมื้อนี้นะ
โอ้ น่ะ
โอ้ จ้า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 
น่ะ
เดี๋ยวเอาทุย่าก่อน ทุย่าก่อน
จ้าก่อนทุ
หอมแก้ม หอมแก้มพ่อ หอมแก้มแม่นะ
แก้มพ่อ
หอมแก้ม จึ๊บ อ้าย โอ้ย โอ้ย มาหอมแก้มย่าเท็นก่อน ขยักนะ มาเร็ว ไอ้เท็นกับอัน ไอ้การขี่นำกัน รถซิ่งนะ
นำกันก็มาแล้วบ่
มาแต่เมื่อวานนี่ มันจะยังมาหยกล้อเลยเนาะ <coughs> คนอ้วนนะ มา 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 เขาบ่ได้ใส่ในหมากถั่วบ่
ใส่อยู่ ทำบ่ได้ แค่ทำนี้แหละ
ลายแล้วมันยังบ่สุกอีกเนาะ
กล้วยผ่าได้เนาะ กล้วยมันบ่หลายบ่
มะกล้วยปกติมันต้องผ่าอยู่แล้ว ตึง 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 ยำตาลก็อยาก บ่อยาก ปะ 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 เอามากินยำปะ
กินยำปะ
เมนูตอนแรก เมนูตอนแรกนี่สิมีนึ่งเห็ด แล้วก็แกงไก่ลาบเป็ด ให้ญาติพี่น้องที่จะมานอนนำแหล้ว
แม่น แม่น ถ้าเราเป็นการเป็นงานง่ายๆ อยู่นะ
โอ้ กินอยู่เบิดมื้อ จักยังอีหยามื้อนี้นะ ทั้งเห็ดทั้งกินแล้วเขาก็ได้ ก๊อตน่ะ หมอก๊อตน่ะ หมอออกมาแล้วมื้อนี้นะ เฮาสินอนพุ้น ว่าซั่น <laughs>
เพิ่น
จึง จึง จะ ดึง จะ ดึง ดีดย่านอยู่บ่ ย่านปู่อยู่ คือเก่งแท้
พระเจ้าแฮงมือๆ นะเนี่ย ไปย่างไปเหี่ยวเอง โอ้ มันบ่ย่าน มันย่านยังย่านได้เดี๋ยวนี้
บ่
เนี่ยสู้ไปนำกูเลยสู้
<laughs>
พระเจ้าไปเฉย
เอ้า ปกตินะย่าก็บ่เคยเสียวหลังเด้ มามื้อนั้นก็บักเทนมื้อวันมื้อที่สองที่เพิ่นเสียน่ะ บ่กล้าเลี้ยวหลัง ปกตินั่นน่ะย่าไปเล่นบ้านห้วยปังน่ะ สองสามทุ่มมาไปเองผู้เดียว บ่ได้ย้าน อันนี้หัว หู มันเย็นน่ะ
บิดอย่างเดียว
บิดอย่างเดียวบ่มีเลี้ยวหลัง พี่ไอ้พุดเมื่อคืนนี่ หัวใจแสดก ไปฮอดอันฮอดเฮือนตาเพชร มันหมดอันข้างเฮือนอันยาเซินน่ะ กูสิไปต่อหรือกูสิพอส่ำนี้วะ เออ ย้านน่ะ สู้มาต่ออีกก็ซะ เออ ต้อง เออ เพิ่นมามันนับหนึ่ง สอง สามเว้ย
ได้อีกคู่มื้อเฮ้ย
เออ <coughs> มื้อแลงเนี่ยจะไปอยู่นำข้อยช่วงเที่ยงคืนเด้อว่ะ ตี 1 จะไปออกพุ่นว่ะ มาพี้ว่ะ
เพิ่นก็มักนะ
<laughs> กึก อี เพิ่นมากึกว่ะ เฮ้ อีน้ำตาล
เอาลูกอ่ะแซ่บบ่ข้าวปุ้นข้าวต้มมันย่าเท็น
ถูย่าถูย่า โอ้ยโอ้ย
หล่อลี อุ้ย
ลาแล้วไปเลยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็เรียกว่าสิเอากระปุ้นมาฝากเพราะว่าเลือดแต่เส้น น้ำเบิดหามเอ้ยอดเด้ยมื้ออื่นจังกินเนาะ มื้ออื่นซ้ำสิกินมื้ออื่นนะ เอ้ยตึกตึก ถูย่าถูย่าบ๊ายบาย
เอ้ยแม่ย่าสิเมื่อเลย
โหลดไปโหลดไป